สวัสดีค่ะทุกคนทักทายจากเมย์ที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ เมย์อัปเดตสภาพอากาศล่าสุดมาให้เพื่อนๆดูค่ะ ดูเอาเองค่ะ นี่ถ่ายในบ้านนะคะ ทุกคนเมย์จะบอกว่าลมแรงมากๆเลยนะคะ แต่ว่าความโชคดีวันนี้ก็คืออากาศแค่ 2 องศาค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาออกไปดูนะข้างนอกนะคะ ให้เพื่อนๆได้ยินเสียงลม แต่ตอนนี้ดูก่อนว่าสภาพอากาศเป็นยังไง ฝนตกลมแรงหิมะตกปนฝนค่ะทุกคนแล้วถนนคือลื่นมากๆเลยค่ะ เมย์ก็เก็บมาให้เพื่อนๆดูนะคะว่าวันนี้สภาพอากาศเป็นยังไง เมย์บอกได้เลยนะคะว่าถ้าเดินข้างนอกตอนนี้มีอย่างเดียวค่ะทุกคนคือลื่นกับลื่นค่ะทุกคนเห็นไหมคะว่ามันเป็นน้ำแข็งใสๆนี่ขนาดถ่ายผ่านในบ้านนะคะทุกคนแล้วดูบนท้องฟ้าคือครึ้มมากๆเลยนะคะ ไปดูข้างนอกกันเลยค่ะ ให้ฟังเสียง เป็นยังไงคะ เสียงลมแรงมากๆเลยนะคะ เมย์ก็ตัดมาช็อตหนึ่งนะคะ ให้เพื่อนๆได้ยินเสียงลมข้างนอก เมย์จะบอกว่าลมแรงอย่างเงี้ยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ คือเมื่อคืนเนี้ยนอนหลับไม่ค่อยสนิทเลย เพราะว่าลมแรงแล้วลมมันกระแทกกับบ้านนะคะ ทุกคนเมย์กลัวนะคะ แต่ก็ต้องนอนค่ะทุกคนดูว่ามันแรงขนาดไหนดูไอ้ที่คุมเครื่องไถสเนอเห็นไหมคะ มันปลิวขนาดนั้นเลยค่ะทุกคน สภาพอากาศวันนี้เมย์บอกเลยนะคะว่าเมย์ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ ออกไปไม่ได้ค่ะทุกคน ถ้าเดินเนี่ยมีปลิวแน่นอนค่ะ แล้วเมย์ก็ซูมขึ้นไปบนหลังคาบ้านเพื่อนนะคะ ให้เพื่อนๆดูว่าต้นไม้มันโคลงเคลงขนาดไหน ลมแรงสภาพอากาศแบบนี้เมย์บอกเลยนะคะว่าอาจจะเป็นอย่างนี้ถึงวันสองวันนะคะทุกคนก็ยังไม่มีแดดเหมือนเดิมค่ะ ก็ยังเป็นสภาพที่มืดอยู่นะคะ ตอนที่เมย์ถ่ายเนี่ยก็ประมาณสักเที่ยงนะคะ ทุกคน อยากให้เห็นค่ะทุกคนความเปลี่ยนแปลงของวันนี้ พอเข้ามาในบ้านหน่อยนึงก็ให้ดูผ่านหน้าต่างค่ะทุกคน ยืนข้างนอกแป๊บเดียวนะคะ ไม่ได้ยืนนานค่ะทุกคน มันหนาวนะคะ ทั้งลมทั้งฝนค่ะทุกคน ก็เก็บความเปลี่ยนแปลงของวันนี้มาฝากเพื่อนๆนะคะ ทุกคน ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะ อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยหรือต่างประเทศนะคะสำคัญที่สุดคือร่างกายสุขภาพของเรานะคะ วันนี้คลิปไม่ยาวค่ะทุกคนอัปเดตมาให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวเมย์จะอัปเดตสภาพอากาศเรื่อยๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ เอาโชว์ดาวอีกแล้ว คลิปนี้ต้องไปก่อนนะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบแล้วก็ ให้เห็นลุงซันตราหน่อยนึงค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ ไปก่อนค่ะทุกคน อ้าว สรุปคลิปยังไม่จบนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจเลยนะคะ ดูอีกนิดนึงค่ะทุกคน เป็นมุมสูงนะคะ เห็นไหมว่าสภาพอากาศแย่ขนาดไหน วันนี้ต้องไปแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณมากค่ะที่รับชม บ๊ายบายค่ะ